เนาะมึงต้องลงจากรถไปก่อน
5 4 3 2
ยืนรอได้
สวัสดีครับพี่กล้วยโอ้ยหาแสงหน่อย
กำลังเดินทาง
มาเที่ยวสวิตครับผม
ขึ้นไปเมอร์เรน
อากาศดีมากข้างหลังนั้นลูกลิงครับ <laughs> อัดอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะสวัสดีวันสงกรานต์นะครับย้อนหลัง1 วันนะครับวันเกิดปะเนี่ยวันเกิดปะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ขอลายเซ็นอยากขอลายเซ็น
ขอได้เซ็นไว้เดี๋ยวเซ็นบัตร
กูหมดฤทธิ์แล้วมั้งกูไม่มีเสียง
ทัวร์ไปให้นะครับผม
หมดฤทธิ์
พากย์แล้ว
ขอบคุณมากครับที่อยากเจอ
ไม่มีเสียงไม่มีแรงพากย์
เชตานเหนื่อยแล้วเชตานหมดแรง
ตาลแบตกระพริบแล้วเว้ย
คอยเลยอ่ะ เออ จริงเหรอวะตาลมึงไม่เคยเห็นกูโหมดนี้
คุณ
ฮะโย
ใช้พลังในอนาคตไปแล้ว
เออ
เฝ้ารอ
ตรงไหน
กัญชาเหรอ
ได้แต่
กำลังไปมูเล่น
ไลก็
คนอะไรเที่ยวตอน6
ว่า
โมง ขึ้นเขาตอน6 โมง แต่พี่โบบอกว่าจะพาไปดูพระอาทิตย์ตก
อืม
กูพูดไปงั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ตกนานเลย ทำอีกทางหนึ่ง ขอให้ส่งมาทำยอด
กูอะ save กู save พลังไว้เดี๋ยวขึ้นไปกูจะได้มีฤทธิ์
แบตกระพริบไม่ละมึง
กระพริบ ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
มึงทำอะไรอ่ะ
เลิกรูปค่ะ
เลิกลูก
เออกู ขอคารวะว่ะ อะไรนะ
เอาซะหน้าดำเลย
แพงอะดูแพงอะโอมา
ไปไหนวะ ไปไหนวะเนี่ย นี่
ไหนดูสิว่าเวลา
โอ้ย่าเขียวจุงปุ้นบอกว่าย่าเขียวจุง บัว
ใช่ฉันว่าแบบโอมาแบบ
เกลียด
รอดู
เกลียด
มันก็แบบ
เกลียดอีนี่
แป๊บเดียวแล้วมันก็ไปต่อ
ทำหน้า
แบบ มันเป็นจุดที่ท้าทายว่าแบบ
ปุ้นปุ้น
เมื่อไหร่จะถึงวะ
ค่ะปุ้น
ใจในตัวกู
ทำขนมเสร็จยังคะ
หัวหน้าแก
ปุ้นทำเค้กหน้านิ่ม
กูแม่งนึกอยู่
แม่เจี๊ยบ
ทำเค้กตอน5 ทุ่ม
ส่วนพี่โบทำหน้าพัง
พอๆกัน
ตีแน่ๆอะไรเงี้ย
เออมึง หน้าพัง
หน้าแตก
เหมือนถ้าเกิด
เฮ้ย
มันไปแล้วทางแบบโหดไปเรื่อยๆมันจะ
อีอัดอีอัด อีอัดมาดูไลฟ์
หรอ
แต่อีอัดมาดูไลฟ์
เยี่ย
กูไปเที่ยวกันต่อ
เดินทางปลอดภัยนะ อย่าลืมเที่ยวแกง
กู
เอาแปรงสีฟันไปเปล่า
เกาหลี
ฮะ
เอาแปรงโบไปเปล่า
ไม่คือแบบ
กูกำลังจะขึ้นมาเล่นกันอีอาร์ มึงยังไม่เครื่องมึงยังไม่ออกอีกเหรอ มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
เรื่องเต็มใช่ไหมล่ะ
มันบอกว่าจุนเหมาทั้งโฮกี้
ขอเดไซน์ได้ไหม
ไม่มีใครเลยอ่ะ คือไม่มีใครเลยอ่ะ
เราไม่อยากไปเวียดนามอ่ะ
ไม่ ไป
แบบขึ้นไปแล้ว แล้วก็ step เท้าแล้วก็ step
นี่ไม่มีใครหรือแบบไปโมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ย หรอ
นี่ระหว่างทางไปมัน นั่งรถไฟคนละประมาณ
3 35
โกมี
31 32 ฟรัง
ไม่น่าราคาแบบกรุ๊ปทัวร์
ไม่บอก
เป็นราคากรุ๊ปเป็นราคากรุ๊ป
มองโกเลีย
discount ไปเกือบ 50%
ไม่เอาอ่ะเราอยากไปแบบแขก
พี่ตาลให้พี่จุ๋ยทักทายหน่อยค่ะ
ไม่ตัวเองใส่ไม่นานหรอก
สวยทักทาย
ไม่เอาอะไรนะ
เอาไว้มากุดตัด
มันเป็นแบบไม่กว้างอ่ะ
ฮะ
ต้องเปลี่ยนตรงนี้เปล่า
พี่จุ๋ยทักทายหน่อย
อโย
เป็นมุมน่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะ
โอ้โหมุมแบบ เฮ้ยนี่เรานี่โบ
ไม่เราต้องลงตรงนี้
เอ้า
นี่ แล้วเราไป BLM อ่ะ
เฮ้ยไทยพีเพิลอ่ะลง
ก็นี่ไง 6:08ออกอ่ะ
เออ เฮ้ยลงทางนี้ ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน
เปิด
ไปไหน
เองเหรอ
บ้าเหรอแม่
เปิดสิ
จริงอ่ะ
มันต้องกด มากูเปิดดิ
จะเปิดแล้วอ่ะแม่เปิดสิ เฮ้ยออกทางไหนวะ
ไปเอาตรงนู้น
มึง เขาเปิดเขา
ไม่ได้อ่ะ นั่นน่ะออกไปทางนู้น
อ่ะ โกโกอูมาโกอุ้ยเหี้ย สะดุด
ขึ้นอันนี้ปะ
เฮ้ย มารูดซิปให้หน่อยดิ
กินนั้นไก่จุ๋ยแบบเดียวปวดฉี่เลยอ่ะ
กงข้างล่างจ้ะกงข้างล่าง
We're going to cable car.
3 minutes
น้ำตก
3 minutes เท่านั้น
ไปไหนเนี่ย
ไปขึ้นกระเช้า
ขึ้น cable car
อ๋อไปขึ้นกระเช้าเหรอ
ใช่
ขนาดนี้แบบ
ตัวสู้สูง